ครับกราบสวัสดีนะครับนะคลิปนี้มากินต้มเปรตปลาไหลแล้วครับกินดุเนี่ยครับเพราะช่วงนี้หน้าฝนนะฝนตกซุมื้อเลยอยู่ภาคใต้นะผมอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอทุ่งสงนะครับและหลายคนเข้ามาใหม่บ่รู้จักนะครับนะ มาครับกินต้มเปรตปลาไหลนำกันครับมา กับแจ่วพริกดิบถ้วยเก่าถ้วยเมื่อวานนี่แหละครับนะ บ่ไหวช่วงโควิดนี่ต้องประหยัดนะครับอันใดประหยัดได้ก็ประหยัดนะ บ่รู้ว่ามันสิเป็นอีกโดนบ่เศรษฐกิจแบบนี้เนาะ เอาตัวซอยตัวเองครับ น้ำมันแห้งแน่เขาก็เอาน้ำนี่น้ำแกงนี่เติมลงไป นี่ พริกมันแพงมาอย่างดอกเนาะ มา แค่นี้ก็ เรียบร้อยแล้วครับมาลองมากินข้าวกันครับ ต้มเปรตปลาไหล จ้ำแจ่วกัน ต้มใส่ใบส้มโมง ปลาไหลนี่ขังไว้โดนก็บ่ดีนะครับจ่อยนะ ครับมาเบิ่งกันครับมาลุ้นกัน ว้าบ นี่ของแซ่บมัน อุ้ย ฮ้อนฮ้อน แซ่บดีเลยเนาะกินซุมื้อกับบ่เบื่อครับของแซ่บนี่ ผมต้มแบบว่าเอาปลาไหลใส่ปั๊บเอาใบส้มโมงใส่เลยนะครับเพราะว่าบ่ต้องการให้ปลาไหลมันเปื่อยหลายนะ ผมบ่มักมันเปื่อยหลายมัน ผมว่ามันบ่หวานนะ เอาพอมันสุกพอ นี่ครับของแซ่บครับ ใส่มัน ก็สิขมอำลำเนี่ยอย่างน้อยดอกใส่มันนะ อุ้ย ทีแรกก็กะว่าที่ผัดเผ็ดนั่นแหละครับนะ พอเครื่องอย่างมันก็มีอยู่แล้วบ่ต้องไปซื้อ แต่มันก็เลิกงานค่ำครับ เลยเฮ็ดเมนูยังไง ต้มเป็ดซะเลย จริงๆแต่ผัดเผ็ดก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกิน แล้วต้มเป็ดปลาไหลนี่ง่ายสุดละ อุ้ย ข้าวเหนียวก็เหนื่อย เหนื่อย สีหลักของแซ่บครับ เฮ็ดงานกลับมาเมื่อยได้กินของแซ่บมันก็มีความสุขต่อคนเฮา สุดยอดเลย อ๋อ ครับ ร้านอาหารอีสานมีบ่ฮื้อต้มเปรตปลาไหลนี่ น่าสิบ่มีนะผมว่านะ ถ้าเฮ็ดต้มเปรตปลาไหลสิมีคนซื้อบ่ อ๋อ ครับ ข้าวเหนียวกับเยื่อยติดมือดีดี มันผมเอิ้นเยื่อย <laughs> มันกินได้เบิดนะครับปลาไหลนี่ ยกเว้นหัวมัน หัวมันนี่กระดูกสิแข็งมากอย่าไปยำนะครับติดคอได้เลยเด้ เวลาเขายำเวลาเขากินกะพยายามสังเกตนิดนึงมันอาจจะมีเบ็ดอยู่ข้างในพร้อมก็ได้นะครับ เพราะผมเคยเจอมาแล้วซื้อปลาไหลมาเนี่ย บางทีปลาไหล มันสดก็จริงอยู่แต่ว่าเบ็ดมันอยู่ฝังอยู่ข้างในท้องมันก็มีนะครับ กินก็ต้องระวังพร้อม สดน้ำแซ่บไอ้เลย ตัวที่สอง ใส่ซ้ำกันเลยนะครับ โอ้นี่แหละของแซ่บครับ แต่ตรงท้องมันกับมันดีกันเนี่ย นี่ครับ ตรงท้องตรงนี้มันดีแซ่บดีกัน แซ่บ นี่ แต่ว่าแซ่บสุดก็ต้องใส่มันนี่แหละ มา เอาละ จงไว้หน่อยหนึ่ง เว้นจงหรอกกินโรเบิร์ต <laughs> เอานะครับ สุดท้ายนี้ครับจากไปแล้ว ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยมีขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวจะพบกันใหม่คลิปหน้ามื้ออื่นว่าฝากติดตามนะครับว่าผมจะมีเมนูอย่างมานำเสนอขอบคุณครับ